เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ชอบมากๆ เพราะว่ามันรู้สึกมันเวียดแล้วมันก็แปลกน่าจะถูกใจคนดูช่องนี้เนาะคือเรื่องนี้จะให้ชื่อเรื่องว่าล่าสมบัติ เรื่องราวมันเกิดขึ้นในวันวันหนึ่งละกันที่เป็นวันที่อากาศร้อนอบอ้าวมากๆเป็นวันร้อนอบอ้าวที่เสียงจักจั่นร้องกันแบบเสียงดังเลยตัวผู้เล่าเนี่ยนะขนาดหลบอยู่ใต้ร่มเงาก็ยังรู้สึกแบบจะไหม้ให้ได้อยู่ดีๆจังหวะที่เขากำลังนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ตรงใต้ต้นไม้เนาะก็มีคนคนหนึ่งเดินเข้ามาทักว่าเฮ้ยทักคุงฉันไปเจอสถานที่น่าสนใจที่หนึ่งมาแหละไปด้วยกันไหมมันมีข่าวลือว่าที่นั่นน่ะมีสมบัติล้ำค่าซ่อนอยู่แต่ว่าถ้าไม่ไปสองคนจะไม่มีทางได้มาครอบครองประโยคนี้อยู่ดีก็มีคนทักขึ้นมาซึ่งคนคนนั้นก็คือเลียวเพื่อนของตัวผู้เล่าตัวผู้เล่าชื่อทักคุงตัวผู้เล่ากับตัวเลียวเนี่ยเป็นคู่ซี้กันจะชอบไปทำอะไรต่อมีอะไรด้วยกันตลอดทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างแต่ไม่เคยโกรธกันได้เกินหนึ่งวันซึ่งเลียวก็เล่าต่อว่าตัวสมบัติเนี่ยซ่อนอยู่ในคฤหาสน์เก่าแก่ที่อยู่ในป่าทางทิศใต้ของภูเขาแล้วก็พูดต่อว่าตัวปราสาทนั้นนะคฤหาสน์นั้นนะไม่มีใครอยู่แล้วตัวผู้เล่าเขาก็คงกังวลเนาะว่าเอาแล้วไปคฤหาสน์คนอื่นมันจะไม่เป็นไรหรอไอตัวเลียวก็พูดต่อว่าไม่เป็นไรถ้าจะโดนโกรธหรือมีปัญหาเดี๋ยวมารับหน้าเองตัวผู้เล่าก็ตอบตกลงจะไปด้วยแต่ก็คิดแล้วแหละว่าถ้าโดนดุก็โดนด้วยกันอยู่ดีอะไรเงี้ยเออก็เลยว่าไปก็ไปว่าไหนๆเพื่อนชวนละแล้วก็น่าสนุกดีด้วยทั้งสองคนใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบเกือบชั่วโมงเลยผ่านป่าผ่านอะไรไปจนกระทั่งถึงคฤหาสน์หลังที่บอกคฤหาสน์หลังนั้นอะถ้ามองดูดีๆมันก็เป็นคฤหาสน์ที่ดูสวยดูเก่าดูยูนิคดูแตกต่างแต่มันกลับปล่อยไอความรู้สึกที่แบบลึกลับอย่างบอกไม่ถูกพอไปถึงที่หน้าประตูของคฤหาสน์มันมีกระดาษแปะอยู่เขียนว่ากรุณาเข้าครั้งละสองคนตัวผู้เล่าเห็นแบบนั้นก็แบบเฮ้ยต้องมาสองคนจริงๆด้วยวะใครมาเป็นคนสร้างสถานที่แบบนี้ไว้อะและสร้างไว้ทำไมคือมันรู้สึกแปลกมากแต่ว่าไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรพิเศษนะต่างกับเลียวตัวเลียวเนี่ยที่เป็นคนชักชวนมาด้วยซ้ำนะแต่เลียวเป็นคนที่กลัวผีมากแล้วก็ไม่ชอบที่จะเล่นบ้านผีสิงด้วยแต่พอตัวผู้เล่าก็เห็นว่าเพื่อนเขากลัวแบบเสียอาการอะเริ่มมีอาการกลัวก็เลยแซวเดี๋ยวเฮ้ยมึงกลัวรอมึงกลัวรอพอแซวไปอย่างนั้นนะไอตัวเลียวก็โมโหแบบเฮ้ยกูไม่ได้กลัวเว้ยอะไรเงี้ยแล้วแบบไปดิป้ามึงเข้าเลยป้าเข้าไปด้วยกันเลยทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าไปข้างในคฤหาสน์ก็เป็นเสียงแอดเป็นเสียงของการเปิดประตูที่ดูค่อนข้างจะเก่าประมาณหนึ่งภายในคฤหาสน์ค่อนข้างจะมืดตื้อๆเลยแม้จะเป็นเวลากลางวันก็ตามแถมอากาศเย็นเยือกแปลกๆกลิ่นรอบๆก็เป็นฝุ่นกลิ่นลากลิ่นของความอับชื้นพอเขาได้กลิ่นแบบนั้นสัมผัสความรู้สึกแบบนั้นแม้ว่าจะอยากล่าสมบัติแค่ไหนมันก็อยากกลับแล้วอะมีสมบัติไหมไม่รู้แต่อยากกลับแล้วอะแต่เพื่อนเขาก็บอกเฮ้ยเอาหน่อยมาหากันหน่อยทั้งสองคนก็เลยเดินสำรวจภายในคฤหาสน์ที่ว่านี้คฤหาสน์นี้มีใยแมงมุมเกาะเต็มไปหมดมีรูปติดอยู่ตามกำแพงมีรอยแดงๆค้ำๆด่างๆเห็นแล้วให้ความรู้สึกชวนคลื่นไส้ทั้งสองคนช่วยกันเดินเปิดประตูบานแล้วบานเล่าบานแล้วบานเล่าก็ไม่พบอะไรเจอแต่ห้อง ว่างเปล่าทั้งสองคนเริ่มคิดจะยอมแพ้ละแล้วแบบเอ้ยไม่มีอะไรหรอกเราคงโดนหลอกมาอะไรเงี้ยกลับกันดีกว่าแต่พอจังหวะที่คิดแบบนั้นก็ได้ไปเจอกับห้องนั้นห้องที่ดูน่าจะมีอะไรไอ้ห้องนั้นที่ว่าเนี่ยพอเปิดเข้าไปปุ๊บมันมีสิ่งของมากมายอยู่ในห้องไม่ว่าจะชั้นหนังสือโต๊ะเตียงแล้วบนผนังก็มีแผนที่โลกอยู่ขนาดใหญ่เลยแปะไว้อยู่แล้วก็มีหนังสือภาษาแปลกๆกองอยู่มากมายละเกะละกะไปหมดจนกระทั่งหันไปสังเกตเห็นว่ามีเตียงอยู่ด้วยและไอ้บนเตียงนั้นอ่ะมันมีผ้าที่เหมือนกำลังคลุมบางอย่างไว้เหมือนเวลาเราเอาผ้าคลุมหมอนข้างหรือหมอนก็จะเห็นเป็นรอยนูนของหมอนอะไรเงี้ยไอ้บนเตียงนั้นอ่ะมันเป็นผ้าคลุมบางอย่างเป็นรอยนูนที่ลักษณะเหมือนมนุษย์นอนอยู่บนเตียงไอ้รอยนูนนั้นอ่ะมันให้ความรู้สึกที่ประหลาดแล้วก็ชวนสยองมากๆแต่ก็ดึงดูดให้เข้าไปใกล้ๆเหมือนกันทั้งสองคนส่งซิกมองหน้ากันว่านับหนึ่ง สอง สามแล้วเปิดเลยนะไอ้เลียวก็โอเคได้เดี๋ยวจะดึงมุมนี้ส่วนทัดมึงดึงมุมนู้นทั้งสองคนคุยในใจว่าเดี๋ยวพอดึงเสร็จแล้ววิ่งนะจะนับหนึ่ง สอง สามเปิดปุ๊บวิ่งเลยโอเคถึงเวลาก็จับผ้าคนละมุมแล้วก็หนึ่ง สอง สามปุ๊บพอทันทีที่ผ้าคลุมนั้นนะถูกเปิดออกไอเลียวร้องเลยเว้ยเว้ยเว้ยแบบตกใจกลัวมากในขณะที่ตัวผู้เล่าเขาสะบัดแล้วเขาหลับตาเลือกที่จะไม่อยากมองแบบแวบแรกที่เปิดออกมาเขาหลับตาปีเลยแต่อยู่ดีๆหลังจากไอเลียวมันเว้ยเว้ยเว้ยมันกรี๊ดมันโวยวายเสร็จมันตะโกนว่าสมบัติสมบัติเจอสมบัติแล้วเว้ยตัวทนายเองอ่ะไอตัวเลียวที่โวยวายตัวเขาก็แบบว่าเฮ้ยไอเลียวโวยวายแล้วมันกล้าลืมตาดูถ้ามันใช่ไอเลียวหันมาว่าเห็นว่ามันหลับตาแย่แน่โดนแซวแน่และโดนแย่งสมบัติด้วย มันก็เลยรีบลืมตาแล้วก็เค้นความกล้าวิ่งกลับเข้าไปใกล้ๆเตียงตามที่คิดเลยพอสิ่งที่ผู้เล่าเห็นก็คือมันเป็นร่างของคนคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียงจริงๆและจะเรียกว่าร่างก็ไม่ได้มันคือศพมีศพนอนอยู่บนเตียงแต่เป็นศพที่ไม่ใช่ศพใหม่ๆนะเป็นศพที่แห้งละคล้ายๆมัมมี่แล้วลักษณะศพนั้นนะก็ดูเป็นศพของเด็กที่อายุใกล้เคียงกับพวกเขาที่คอของศพนั้นน่ะสวมสร้อยทองเส้นหนึ่งแล้วกันเป็นสร้อยทองที่เงาเปล่งประกายแวววับเลยเป็นลักษณะรูปเหยี่ยวและตรงกลางของเหยี่ยวมันก็จะมีอัญมณีสีแดงฝังอยู่ไอเลียวก็แบบมึงหยิบดิทักไอทักทักคุงหยิบสิไอทักก็แบบว่าอ่ะมึงเป็นคนเจอคนแรกอ่ะมึงหยิบดิคือตัวไม่มีใครอยากจับศพแน่นอนแต่ไม่มีใครอยากเอามือไปแตะต้องอยู่แล้วเถียงกันไปเถียงกันมาเป็นตัวของทักคุงหรือผู้เล่าเนี่ยที่รวบรวมความกล้าได้ก่อนก็เลยค่อยๆเอื้อมมือไปกระตุกสร้อยออกมาโดยโฟกัสยังไงก็ได้ไม่ให้มือไปโดนศพแล้วพอเขาจับสร้อยเขาก็ตกปุ๊บทันทีที่ได้สร้อยเส้นนี้มาเขารับรู้ถึงความอัศจรรย์ทันทีมีความยินดีแบบท่วมท้นเลยว่ากูได้สมบัติมาไว้ในมือแล้วเว้ยแต่อยู่ดีเลียวก็พูดว่าเอามานี่เลยกูเป็นคนเจอก่อนมันต้องเป็นของกูแต่ไอตัวทักก็เถียงว่าใช่ที่ไหนอะคือกูเป็นคนดึงมานะเว้ยมันต้องเป็นของกูดิคือทักคงเริ่มโกรธแล้วว่าทำไมถึงมาอ้างสิทธิ์ทั้งที่ตัวเองไม่กล้าที่จะหยิบสร้อยด้วยซ้ำทั้งสองคนเริ่มเถียงกันแบบใส่อารมณ์มากขึ้นเริ่มโมโหมากขึ้นก็ไอเลียวก็แบบแต่กูเป็นคนชวนมึงมานะเว้ยแบบตวาดละเริ่มโมโหแล้วอยู่ดีมือซ้ายก็เหวี่ยงลงมาแบบฟับไอ้ทักคุงก็โอ๊ยแบบเจ็บมากเจ็บบริเวณแขนตรงต้นแขนมากพอก้มมามองก็เห็นว่าตรงแขนอะถูกไอ้เลียวใช้คัตเตอร์ที่ไอ้พกมาฟันที่แขนซ้ายแล้วเขาก็โมโหมากว่าเฮ้ยมาฟันกูทำไมวะอะไรเงี้ยแต่ไอ้เลียวที่เผลอฟันไปแล้วอะก็แบบขอขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจ คือแค่จะขู่เฉยๆแบบรีบขอโทษรีบขอโทษเพื่อนเลยพอทั้งคู่เจ็บตัวคนนึงเจ็บตัวแล้วกันคนนึงก็ได้สติก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยแค่สมบัติแค่เนี้ยมึงเอาความเป็นเพื่อนออกจากกูแล้วมาทำร้ายร่างกายกูเลยเหรอวะเออมึงเอาไปเลยปะคือเริ่มเซ็งละอยากกลับบ้านละแต่ไอเลียวกลับดีใจเว้ยจริงเหรอให้จริงเหรอแล้วเลียวก็บอกว่าอ่ะโอเคงั้นตกลงตามนี้เส้นนี้ของกูเดี๋ยวถ้าเราเจอสมบัติอันต่อไปกูยกให้มึงเลยโอเคไหมทั้งสองคนก็เลยเดินสำรวจคฤหาสน์ต่อไอเลียวอารมณ์ดีมากเพราะได้สร้อยมาไว้ในคอแล้วเนาะแต่ตัวของทักคุงหรือผู้เล่าเนี่ยเซ็งมากเพราะแบบแม่งโดนเพื่อนทำร้ายสร้อยก็ไม่ได้คืออยากกลับบ้านแล้วอะไม่ได้อยากไม่ได้อยากหาสมบัติแล้วอะแต่จังหวะที่กำลังเดินเดินเซ็งๆอยู่ไอเลียวก็ตะโกนว่าเจอแล้วเจอสมบัติอีกแล้วเว้ยเจอแล้วเว้ยมึงตรงนี้ตรงนี้ไอเลียวร้องตะโกนมาอย่างนั้นไอผู้เล่าเนี่ยหลังจากเซ็งๆอยู่ก็เฮ้ยได้สติว่าเฮ้ยสมบัติเหรอรีบวิ่งตามเสียงของเลียวไปจนไปถึงจุดที่เลียวยืนอยู่มันเป็นหลุมขนาดใหญ่อยู่ตรงบริเวณพื้นพอมองลงไปก็เห็นว่าตรงนั้นอ่ะมันเหมือนมีเหล็กคานอันนึงพาดไว้อยู่และตรงนั้นก็มีสร้อยคอเส้นหนึ่งที่เป็นสร้อยทองเหมือนกันเลยนะแขวนไว้อยู่ตรงนั้นสร้อยคอเส้นนั้นนะเป็นรูปกบสีทองแดงไม่ใช่สีทองเหมือนเดิมนะมีอัญมณีสีดำฝังอยู่ตรงดวงตาแบบดวงตาของกบเป็นอัญมณีสีดำไอเลียวก็เลยสะกิดว่าเฮ้ยเอาไปดิมึงลงไปเอาดิเนี่ยสมบัติของมึงไอตัวทักคุงก็แบบว่าอะไรวะคือกูต้องเสี่ยงชีวิตลงไปในหลุมเพื่อเอากบเนี่ยนะเฮ้ยคือกบมันไม่เท่เท่าเหยี่ยวอะที่มันไม่เท่าเทียมกันสักนิดอะแล้วสร้อยกบแม่งไม่สวยแล้วมันไม่ใช่สร้อยทองด้วยซ้ำไอ้ทักก็บ่นแบบแต่กูอยากได้เหยี่ยวอะกูไม่ได้อยากได้กบอะในใจทักคุงเริ่มเซ็งๆเดือดๆละแต่พอมองลงไปที่หลุมก็แบบโหหลุมก็ลึกวะจะลงไปเอาก็น่าจะยากกำลังมองหาวิธีการอยู่ว่าจะลงไปเอาสมบัติยังไงจังหวะนั้นเองที่ปากหลุมอีกฝั่งหนึ่งมันดันมีเชือกเส้นโตวางอยู่พอดีเหมือนเซตไว้เลยว่าเชือกเส้นเนี้ยใช้ลงไปเอาสมบัตินะทีเนี้ยไอเลียวก็พูดด้วยสีหน้าประมาณว่าถ้าแบบเนี้ยมีเชือกอยู่แล้วของอยู่ข้างล่างเนี่ยถ้าไม่ร่วมมือกันก็คงเอาขึ้นมาไม่ได้เนาะไอตัวทักคุงก็อืมนั่นสินะน่าจะเป็นแบบนั้นไอเลียวพูดต่อว่างั้นนายลงไปสิเดี๋ยวฉันจับเชือกให้ตัวไอทักคุงก็แบบกูว่าละแม่งต้องมาไม้นี้แต่ทักคุงก็ตอบตกลงนะก็ได้ก็ได้แต่ว่าขออย่างได้ไหมเอาสร้อยเหยี่ยวของนายมาไว้ที่เราขอเป็นเครื่องรางคุ้มครองตอนลงไปหน่อยไอเลียวก็แบบว่าเออก็ได้ก็ได้ก็ได้แต่ขึ้นมาต้องคืนมันนะเพราะเหยี่ยวของมันส่วนกบของนายไอ้ทักก็แบบเออรู้แล้วนะรู้แล้วนะแล้วก็เอาสร้อยจากเลียวมาใส่จังหวะนั้นเองรู้สึกตัวเองฮึกเหิมละเฮ้ยกูได้สร้อยเหยี่ยวมาเว้ยรู้สึกว่าตอนเนี้ยกูจะทำอะไรก็ได้กูมีความกล้ามากพอละและก็คือทักคุงเดินลงไปดูที่ที่ปากหลุมเนาะเพื่อจะว่าจะเหวี่ยงเชือกยังไงจะจับเชือกยังไงอย่างเงี้ยไอเลียวมีความคิดขึ้นมาว่าสมบัติมันได้ง่ายมากเลยนะง่ายจริงๆด้วยและทักคุงและไอเลียวก็ไอเลียวก็เดินไปที่หลุมใช่ปะก็พูดว่าเนี่ยทักคุงมันลึกมากเลยนะรีบลงไปเร็วรีบลงไปเร็วคือเลียวอย่างที่บอกนะเลียวมายืนอยู่ปากหลุมใช่ไหมจังหวะนั้นเองอะทักคุงคิดในใจว่าถ้าแค่กูทำเป็นลื่นแล้วผลักไอเลียวลงไปกูจะได้สร้อยเหยี่ยวมาไว้ในครอบครองซึ่งนั่นแน่นอนเขาทำเป็นลื่นแล้วก็ผลักตัวเลียวลงไปในหลุมผลักไปปุ๊บสภาพไม่เสียดังตุ๊บอยู่ที่ก้นหลุมตัวทักคุงยืนฟังว่าจะได้ยินเสียงเลียวพูดอะไรไหมเพราะตัวเองได้เผลอลงมือไปแล้วเขาหวังว่าเลียวจะมีเสียงแบบช่วยด้วยหรือโอ้ยหรืออะไรแต่กลับไม่ได้ยินเสียงเลียวสักนิดเหมือน ตายสนิทตรงนั้นเลยตัวเขาเริ่มมีความคิดในใจว่าอยากออกไปจากที่นี่ละอยากไปฉลองกับสมบัติที่อยู่ที่คอละอยากจะลืมเรื่องราวนี้ไปให้หมดแต่นั่งคิดในใจว่าทุกครั้งที่มองสร้อยเนี่ยทำยังไงถึงจะไม่สามารถคิดถึงเรื่องวันนี้ได้เรื่องที่เขาผลักเพื่อนลงไปแต่ในใจก็คิดว่าช่างมันออกจากที่นี่ก่อนแล้วค่อยคิดในขณะนั้นก็เท้าก็วิ่งไปที่ทางออกแต่พอมาถึงประตูปั๊บมันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาต้องตื่นตระหนกเกิดอาการแพนิคเลยเขาไม่สามารถเปิดประตูได้เว้ยไม่ว่าจะดึงจะผลักจะกระแทกเท่าไหร่ก็ไม่สามารถทำได้ไม่ว่าจะถีบจะเตะจะเอาตัวพุ่งชนไม่เปิดประตูไม่ยอมเปิดเลยทั้งที่ตอนเข้ามาเปิดประตูเอ๊ะจบไม่ต้องทำอะไรเลยแต่จะออกไปมันออกไปไม่ได้เว้ยตะโกนกรีดร้องอยู่นานว่าช่วยด้วยออกไม่ได้ทุบพังถีบเท่าไหร่ประตูก็ไม่ออกในใจเริ่มคิดถึงเพื่อนละทำไงดีเลียวจังแบบทำยังไงดีแต่เมื่อถามคำถามนี้ไปมันกลับไม่มีคำตอบกลับมาเพราะเลียวจังเพื่อนเขาอยู่ในหลุมไปละเขาไม่มีคู่หูอีกต่อไปแล้วตัวเขาได้แต่วิงวอนต่อพระเจ้าว่าพระเจ้าครับผมขอโทษผมขอโทษผมหลงไปในความโลภกรุณายกโทษให้ผมด้วยเถอะช่วยส่งเลียวจังกลับมาผมทีผมจะเป็นเด็กดีผมจะตั้งใจเรียนสร้อยเส้นนี้ผมจะให้เลียวจังด้วยได้โปรดเอาเลียวจังกลับมาให้ผมได้ไหมนั่งร้องไห้คร่ำครวญทรุดตัวอยู่ที่หน้าประตูจังหวะนั้นเองที่กำลังทรุดตัวลงมือดันไปลากผ่านอะไรบางอย่างที่มันทำให้มือเขาสะดุดเหมือนเป็นรอยหลุมบุ๋มๆเล็กๆอยู่ที่ประตูพอเขาเห็นรู้สึกมีรอยบุ๋มเขาลองตั้งสติเพ่งมองดูเห็นว่ารอยบุ๋มที่มือเขานั้นเป็นรูปเหยี่ยวเขาก็เฮ้ยเหยี่ยวเหยี่ยวเหมือนสร้อยที่ใส่อยู่เลยคิดได้ว่าอ๋อต้องเอาสร้อยใส่ที่ประตูแล้วประตูมันจะเปิดพระเจ้ายกโทษให้ผมแล้วการวิงวอนต่อพระเจ้าได้ผลถ้าเรายอมตัดสินใจทิ้งสร้อยไว้ที่นี่พระเจ้ายกโทษให้ผมให้ผมได้กลับบ้านเลียวจังฉันจะทิ้งสร้อยที่นี่ไว้ให้นายนะเพราะงั้นยกโทษให้ฉันด้วยนะตัวทักคุงก็ถอดสร้อยออกมาแล้วก็ฝังกลับไปที่ประตูมีเสียงดังแกรกเหมือนกรปลดล็อกแล้วก็คิดในใจว่าประตูจะเปิดออกอย่างง่ายดายแล้วจะได้กลับบ้านแล้วแต่พอเปิดประตูออกมาเอ๊ะมันดันมีประตูอีกบานอยู่ด้านในและตรงที่ประตูนั้นน่ะก็มีรอยบุ๋มออกมารอยบุ๋มเหมือนกันเหมือนที่ประตูบานแรกเลยเป็นรูปกบตัวเขายืนช็อกกับรอยบุ๋มที่รูปกบเหยี่ยวและกบถ้าไม่มีสองสิ่งเนี้ยจะไม่สามารถออกจากที่นี้ได้แต่ตัวเขาอะไม่มีทางได้สร้อยกบมาครอบครองอีกต่อไปแล้วเพราะว่าเขาตัวคนเดียวเขาไม่สามารถใช้เชือกเส้นนั้นลงไปเอากบได้เพราะเขาได้พลาดพลั้งกับความโลภฆ่าเพื่อนไปแล้วสร้อยสองเส้นมันคือสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพใช่แล้วเด็กหนุ่มที่นอนบนเตียงคนนั้นคือผมเองผมผู้โง่งมทรยศเพื่อนจึงต้องตายอยู่ที่นี่ผมขอให้ใครสักคนที่มาในอนาคตสามารถกลับไปได้อย่างปลอดภัยนะพอคิดได้อย่างนั้นเขาก็หยิบสร้อยออกจากประตูมาคล้องที่คอและขึ้นไปนอนที่เตียงจบ